รัฐน้ำเงินครับเก๋าเกมครับดีกรีนี่แชมป์แล้วครับแชมป์มวยรอบครับอีสานใต้ทีเด็ดเก้าเก้า ออกมาจะรดกาดนะครับ ทางเดียวกันครับขวากับขวา
ประเภทความเก๋าลีลาจังหวะฝีมือนี่อยู่กับฝ่ายน้ำเงินนะครับอีสานใต้ฝ่ายแดงก็นอกได้ในดีนะครับมีศอกสลับด้วยนะครับศอกก็ถือว่าอันตรายนะครับของเพชรน้ำหนึ่ง มาดูนะครับขยับเข้าหาเลยรูปร่างได้สูงได้ แรกนะครับสองแสนบาทนะครับโอ้แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีจากทางโอมเอ็มโอนี่แหละครับออกมานี่เหมือนกับเรี่ยวแรงมาเลยนะครับมีแข้งขวาหมัดขวาคอยโต้หนักๆเพชรน้ำหนึ่งก็ค่อยๆขยับจะเน้นฐานล่างเป็นพิเศษนะครับไฟนี้ครับ
ยกเดียวผ่านไปครับอาชีพแรงเลยครับสองแสนครับทำให้อีสานใต้ออกมาช่วงต้นยกนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักเป็นพิเศษครับ มีอาวุธหนักๆหมัดเข้าเปิดเกมเลยครับ ขณะที่ทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งเองครับยกนี้นี่มาเรื่อยๆไปตามเกมของเขาดูครับยกแรกนี่พยายามเตะเจาะยางพับนอกครับย้ำแผลเก่ายกนี้ก็พยายามจะย้ำแผลเดิมครับเดี๋ยวดูครับถ้าอีสานใต้บังไม่ได้เก็บแผลเก่าไม่ดี มีโอกาสเจอแผลเดิมครับบางทีเพราะว่ายกแรกเตะไปนี่มีอาการครับดูครับพอโดนแล้วเหมือนมีอาการด้วย
เรียกว่าพอโดนนี่ทำท่าจะสะดุ้งนะครับโดยเฉพาะลูกขาแต่ว่าไอ้ขาที่เจ็บนี่ก็ดีดขึ้นบนได้สวยๆเอาแล้วครับ
เออ แล้วเตะแรงด้วย
เห็นเห็นช่องแล้วนะครับเพชรน้ำหนึ่งค่อยๆขยับดูจะมั่นอกมั่นใจจะเบียดเช็คบิลเลยหรือเปล่าโอ้โห เอาดูดูนะครับมาเน้นเป็นพิเศษโอ้ยในที่สุดก็ หนังม้วนเก่าเลยนะครับทรงเดียวกับที่โดนแสนซนเตะเลยนะครับเจาะยางเข้าไป
โอ้ไม่ไหวแล้วครับมันแม่ดูครับย้ำมันเจ็บจี๊ดแล้วครับดูครับ ไม่มีใครอยากโดนไม่มีใครอยากเจ็บครับดูครับ เป็นกำลังใจให้อีสานใต้แล้วครับเป็นจังหวะของเกมครับแม่โดนเข้าไปดูครับ กล้ามเนื้อนี่เก่งแข็งเลยครับนี่
ดูว่าเน้นตั้งแต่ยกแรกนี่โดนก็ทำท่าไม่ดีแล้วนะครับโอ้แต่ว่า หลายเกินเลยครับเพชรน้ำหนึ่งนี่เน้นเลยนะครับ แล้วก็เช็คบิลเร็วครับ นี่แหละครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าๆนะครับโอ้โหจังหวะจะเล่นของสูงเลยนะครับ อีสานใต้เพชรน้ำหนึ่งเอาเริ่มสะดุ้ง มาดูเม็ดสุดท้ายนะครับ ออกซ้ายไปก่อน โอ้โห นี่แหละครับน่าจะเจ็บแผลเก่าแล้วครับที่โดนของแสนซนนี่เจาะน็อกมาในไฟต์ก่อนนะครับ